จะต้ม กะปิ ปลากุเลาสัก2ตัวเป็นมื้อเย็น ปลากุเลาตัดเป็น ท่อนๆอย่างนี้นะคะแล้วก็เตรียม หอมกระเทียมบุบเอาไว้ แล้วก็ กะปิกับน้ำตาลปี๊บ เดี๋ยวเราจะเริ่มปรุงนะคะ ใส่น้ำมัน พืชลงไปในหม้อนิดหน่อยนะคะ แล้วก็ใส่กระเทียมกับหอมที่บุบไว้ลงไปเจียว ให้หอม ไฟกลางๆ ให้หอมกับกระเทียมเริ่มหอมแล้วก็ใส่กะปิลงไป คั่วกะปิให้จนหอม เมื่อเจียวหอมกับกระเทียมกับกะปิจนหอมดีแล้วก็ใส่ น้ำสะอาดลงไปเลย ใส่น้ำสะอาดลงไปแล้วก็ ใส่ น้ำตาลปี๊บ ปรุงรส แล้วก็รอให้เดือด น้ำเดือดแล้วใส่ปลาได้ ใส่ปลาเสร็จแล้วก็ต้มให้จน เดือดดีจนเนื้อปลาสุกดีแล้วก็ ชิมรส ตามชอบ เป็นอันเสร็จเตรียมเสิร์ฟนะคะเรียบร้อยค่ะ ปลากุเลาต้มกะปิ เดือดแล้วปรุงรสด้วยน้ำมะนาวนิดหน่อย ชิมรสชาติอร่อยดีแล้วก็เป็นอันเรียบร้อย ปลากุเลาต้มกะปิค่ะ